ออยเธอมาเดินเล่นที่วัด และเมื่อออยได้เจอกับพระผู้ใหญ่ก็เข้าไปนมัสการและปฏิบัติตัวเป็นอย่างดี หลังจากที่สนทนาธรรมกัน ทั้งสองก็รู้สึกสนุกสนานในการพูดคุยเป็นอย่างมาก ความสัมพันธ์ก่อเกิดกลายเป็นความรู้สึกดีๆ มีการแชทถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเป็นประจำ บางครั้งการสนทนาธรรมก็เลยเถิดไปถึงค่ำมืด ดึกแล้วเดี๋ยวยุงกัดไปคุยกันที่อื่นดีกว่า ลามไปจนถึงสนทนาธรรมในกุฏิที่ลับตาคน แล้วก็ไม่มีใครรู้ ไม่รู้สนทนาธรรมกันประเภทไหน จนไม่สามารถสร้างภาพได้เพราะผิดนโยบายของ AI หลายเดือนต่อมาออยก็ตั้งท้อง แล้วเมื่อออยเอารูปอุลตราซาวด์ไปให้พระดู พระผู้ใหญ่ก็ตกใจมาก ถ้าเป็นอย่างนี้หนูต้องเดือดร้อนแน่ๆเลยค่ะ และท่านเองก็เป็นพระที่มีชื่อเสียง หากข่าวรั่วออกไป เกรงว่าจะเสียหายถึงท่านและวัดได้ พระผู้ใหญ่ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยเอาเงินให้กับออยไป300,000 บาท ไปจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยนะค่ะ หนูทราบแล้วค่ะ หนูจะไม่ให้เรื่องนี้เดือดร้อนถึงท่านโดยเด็ดขาด ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูจะเก็บเป็นความลับเลยค่ะ และออยก็เดินออกจากวัดพร้อมกับกำเงิน 300,000 บาท ที่ไม่รู้ว่าหลวงพ่อเอามาจากไหน ปีกว่าๆผ่านไปออยกลับมาหาหลวงพ่อพร้อมกับเด็กทารกคนหนึ่งไหว้พระสิลูก และตอนนั้นพระผู้ใหญ่ท่านนั้นก็เกิดหน้าซีดขึ้นมา เพราะพอจะมั่นใจได้แล้วว่าเด็กคนนี้มีต้นกำเนิดมาจากใคร หลวงพี่คะ หนูไม่อยากทำให้หลวงพี่เดือดร้อนเลยค่ะ แต่ตอนนี้หนูไม่มีที่ไปจริงๆ หนูต้องการเงินก้อนหนึ่งเพื่อไปตั้งตัวค่ะ คราวนี้พระผู้ใหญ่ให้เงินออยไป3 ล้านบาท ออยเดินออกจากวัดพร้อมกับอุ้มเด็กไปด้วย และเอาเงิน3 ล้านบาทติดตัวไปอย่างมีความสุข แต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นหรอกครับ พอเด็กโตขึ้นออยก็ส่งให้เด็กมาขอเงินพระผู้ใหญ่ทุกเดือน หนูอยากให้ท่านเซ็นรับรองลูกให้หนูค่ะ เพราะถ้าเกิดท่านไม่ยอมเซ็นรับรอง บางทีหนูอาจจะหลุดปากบอกกับคนอื่นได้ว่าใครเป็นพ่อของเด็กค่ะ นานวันเข้าเงินที่ให้ออยกับเด็กชายก็เยอะมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ความลับไม่มีในโลก วันหนึ่งนักข่าวก็จับโป๊ะได้ เกิดอะไรขึ้น นี่เงินของคุณหรือเปล่าทำไมพระให้เงินคุณล่ะพอนักข่าวไปจี้ถามพระมากเข้า ก็สารภาพความจริงออกมาด้วยความรู้สึกผิด และในที่สุดพระผู้ใหญ่ก็ถูกจับสึก แล้วก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย และพอเขาหันไปมองออยกับลูก ภาพที่เขาเห็นก็คือ ออยกับลูกยืนยิ้มอย่างมีความสุข ดูไม่ได้กังวลและกลัวอะไรเลย เหมือนวางแผนเอาไว้เพื่อวันนี้โดยเฉพาะ และทันใดนั้น ชายหนุ่มคนนี้ก็รู้ว่าทั้งหมดเป็นแผนของออยนี่เอง มันไม่ได้เกิดจากความรักอะไรทั้งสิ้น พอได้สติพระผู้ใหญ่ก็เพิ่งรู้ว่าที่เห็นมาทั้งหมดเมื่อกี้มันคือนิมิตช่างเป็นนิมิตที่เหมือนจริงเหลือเกิน เหมือนจริงจนกระทั่งเราคิดว่าเราประพฤติปฏิบัติตัวให้ขาดจากความเป็นสงฆ์ซะแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น เธอเป็นใครกันแน่ และทันใดนั้นออยก็ปรากฏร่างจริงออกมา ออยไม่ใช่มนุษย์หรอกแต่เป็นพญานาคจำแลงกายมา คนกราบท่านเพราะเขาเชื่อว่าท่านละทางโลกแล้ว การทำผิดในเพศบรรพชิต มันทำลายศรัทธาของคนทั้งบ้านทั้งเมือง โปรดอย่าอ้างเลยว่าผู้หญิงมายั่ว โทษตัวเองดีกว่า พระผู้ใหญ่ได้ยินดังนั้นก็รู้ว่าตัวเองจิตใจยังไม่มั่นคงแน่วแน่ เลยออกธุดงค์เพื่อขัดเกลาจิตใจให้รอดพ้นจากกิเลส ส่วนพญานาคก็กลับไปจำศีลที่ถ้ำเหมือนเดิม หากวันใดมีพระจะทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย พญานาคจะไม่อยู่เฉยอย่างแน่นอน